อันนี้มันมันสามสิบ
<coughs> นี่ถ่ายลงไปในโค้กหนูอ่ะคนเขามักดู
แต่ที่จริงหน้าอกหนูสามสองต้องใส่สามสอง
เขามักดู
ว่าพอดีแล้วตั้งนี้พอดีแล้ว
น้ำมายืนทางนี้
แต่นี่สามสิบ
น้ำมายืนทางนี้
เด็กน้อยไหม
น้ำซ้ำแม่มีบ่
สีฟ้าไหม
ใส่บักกอก
มันมีสาม
ป้าหนูสั่งลุยไปสั่ง
มันมีสามหก
สามแปด
ใส่บักเขือ
สามแปด
มะเขือจักหน่อย
ถ้าสามแปดต้องใส่สามหกมันมีอยู่นะคะหนูเห็น
เมื่อวันที่จะกินเรื่องเนี่ยป้าหนูสั่งลุยไปเลย
ตามปริมาณค่ะเดี๋ยวตามให้ไปใกล้ผู้เดียวค่ะใส่หน่อย
เออเออ
แม่วันนั้นแม่ไก่ก็ถามหา
ค่ะ
ที่เขาไปติดต่อ
แต่มันมีสามหกหนูว่าน่าจะใส่ได้แม่ไก่ไม่ได้ลอง
เดี๋ยวใกล้ต้องใส่น้ำตาล
บ่แล้วแม่ใส่
เราต้องจำสูตรด้วยนะคะว่าใครชอบอะไรนะคะ
สองชุดนี่
เอาโค้กนางใส่ไหม
ตะกี้เบอร์ให้เบิดทุกคน
ก็ใส่เป็นหวานๆเลย
ใส่
เอาแต่นิดเดียว
แต่เราขอคนละร้อยเหลืออีกสิบห้าบาท
แม่แล้วพี่แดงใส่กับมันพอดีไหม
มาเป็นค่าน้ำค่าอาหาร
ตอนนี้คุณเตยกำลังจะเดิน
ดูสูตรนะคะ
ยืนดูสูตรนะ
อีกคำหนึ่งนั่งสองว่า
เพื่อไปไปไปทำ
นึกว่าบักต้ากับบักเบลเมื่อกี้
อืม
คอมเมนต์สีเข้าสันดอก
สองคนนี้
อ่า
แต่บางมือ
น้ำปลาร้าสองช้อน
นั่งสองจะเอาอีไหม
น้ำปลาร้าสองช้อน
เออ น้ำมะขามนิดนึง
น้ำมะขามนิดหนึ่ง เอาละครับนี่คือสูตรครูนกนะครับสูตรครูนก
บอ อันนี้บอกกอบว่าใส่บักนาว
อ่าจะไปต่อสู้กับสูตรครูไก่ อืม
ทะเลาะกันเลยมือแรง
เออสูตรแล้ว
ไม่ชิมเหรอ เอาเลย
อ่า
ไปสิซิมก่อนไปสิซิมน้ำปลาแดกไปด้วย
อืม
เอาเลยแหม
<laughs> บอเด้อ
ไว้เราต้องพูดภาษากลางไหม
เอาตำบักหุ่งเนาะ
เออ
บ่ล่ามันบ่แซ่บ
นี่ตำให้ครูไก่คนเดียวนะคะนิดนึงนะคะไม่เยอะนะคะ
อ่านะครับดูนะครับตอนนี้ นะครับ
แล้วก็อย่าช้านะคะมันจะคลายเครื่องนะคะ
แม่ค้าตำมะละกอ ลือชื่อของคำไฮ นะครับลือชื่อของคำไฮนะครับ อร่อยนะครับอร่อย
เอาโคกมาบัดเอาเอาโคกมาดิ
อ่า
เป็น
ตอน
ซิมบัดเดี๋ยวไก่
คนยำ
นี้นะครับ
ซิมซิม
มาแล้ว
คุณน้ำ คุณน้ำ กับคุณเตยกำลังดูสูตรเดี๋ยวเปิดเป็นร้าน
นะครั้งเดียวไม่ต้อง
ไหนชิมดิ
อ่า อ่า
พี่นกแบบมือนิ่งแล้วไง แบบนิ่งแล้วอ่ะตามนั่นแล้วอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
แม่แม่ไก่กับพี่นกนี่คือนิ่งแล้วอ่ะ
อ้าวดูนะครับ
ตำไม่อร่อย
อ้าวดูการตักใส่จานด้วยก็ตักยังไงถึงอร่อย
ส่วนเบื้องการตาความบ่ตากันได้แซ่บ
เออการตักตักใส่จานด้วยทำไงถึงอร่อย
แล้วอ่ะ
เออ อ่าตักกี่ครั้งนะครับนี่
อ่ะคุณเตยมาลอง
อ่าต่อไปคุณเตยจะได้ลองแล้วอืม คุณเตยบอกว่าจะเปิดเป็นแฟรนไชส์นะขายของที่แถวแถวโรงเรียน
นกทำแหลก แหกว่า